สวัสดีพี่น้องคนรักควายนะครับ ทักทายกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้อยู่ที่หนองขาหย่างนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อยู่ที่อเจริญฟาร์มควายไทย
ครับ
นะครับ อยู่กับเสี่ยอู๊ดนะครับ เสี่ยอู๊ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ที่นี่อเจริญฟาร์มควายไทย
ครับ
ครับผมเสี่ยอู๊ดแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมอู๊ดอเจริญฟาร์มควายไทยครับ
ครับผมพิกัดฟาร์มเราอยู่ที่ไหน
ก็คืออยู่อำเภอหนองขาหย่างครับอยู่ข้างวัดหนองกะหลงนะครับหลังวัดหนองกะหลง
อยู่ติดกับวัดเลย
ครับผม
นะครับ ที่นี่เป็นฟาร์มควายมาตรฐานเลย พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
สี่สิบหกไร่ครับ
สี่สิบหกไร่ เลี้ยงควายทั้งหมดเลย
ครับ เลี้ยงควายทั้งหมดเลยครับ
ครับผม มีแปลงหญ้า
ครับมีแปลงหญ้า
มี
มีสระ
สระน้ำมี
ครับมีสระสองลูก
โรงเก็บฟางมาตรฐานเลย
ครับ ครับมีโรงแคบฟาง
โรงเรือนมาตรฐานนะครับตรงนี้ควายทั้งหมดกี่ตัวครับในฟาร์มเราตอนนี้
ครับ ประมาณสี่สิบกว่าตัวครับ
สี่สิบกว่าตัว
ครับ
นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่เลี้ยงควายมานานนะครับ แล้วก็พัฒนาควายมาไม่หลายชุดมากนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มคือ
เจ้าไผ่แก้ว
ตัวนี้เจ้า
ไผ่แก้วครับ
พายแก้วนะครับ
ลูก แสนอุทัยครับ
ตัวนี้เป็นลูกแสนอุทัย
ครับผม
แม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่ฝ้ายไม่ก็น่าจะเป็นสายอุทัยนะครับ
ครับ
อยู่กับพี่บ่าครับ
อ๋อ แม่ฝ้ายควายเผือกในคอกเสียบะ
ควายเผือกครับ ครับผม
ตัวนี้เกิดที่
ที่คอกพี่บ่าเลยครับ
คอกเสียบะเลยเนาะ
ครับตอนนั้น
เป็นสายเก่า
ครับสายเก้าเลยครับ
สายเก่าเลยนะครับ เรียกว่าพ่อพันธุ์ระดับขึ้นสิบปีแล้วนะตัวนี้
ครับสิบปีนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะสิบปีขึ้นนะครับไม่จำผมจำไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม นี่ครับ ในยุคช่วงที่ควายเผือกขึ้นมาแรกๆนะครับ
ครับ
คนก็จะเห็นเจ้า
ไผ่แก้ว
พายแก้วนะครับ ที่ไปเห็นตามงานประกวดต่างๆนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนพายแก้วอยู่ที่ไหนมาบ้างครับ
ก็อยู่กับผู้ใหญ่แคทนะครับพี่แคท
อยู่กับพี่แคท
ครับแล้วก็ไปไปอยู่กับพี่พึ่ง
ครับ
แล้วก็อยู่กับพี่ดำ
อยู่กับ
เสียดำครับมุก
เสี่ยดำมุกดาหาร
ครับผมแล้วผมก็ซื้อแบ่งต่อเสียดำมาอีกทีครับ
ครับ มาอยู่กับเสี่ยอู๊ดได้กี่เดือนละกี่ปีแล้วครับ
ห้าปีน่าจะได้ครับ
ประมาณห้าปีแล้ว
ครับผม
อืม เนี่ยครับโอ้ใหญ่มากในใน ในยุคหนึ่งที่ควายเผือกขึ้นมาแรกๆตัวนี้คือตัวท็อปเลย อีกตัวหนึ่งในวงการนะครับ ในยุคนั้นก็จะมีแค่แก้วฟ้ากับพลายแก้วเนาะที่ที่
แก้วฟ้า ครับผม
ยืนโชว์ในงานประกวดที่เป็นเบียดกับควายดำได้นะครับ ตัวนี้ใหญ่มากนะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับเสี่ยอู๊ดครับ
ร้อยหกสิบกว่าๆครับ
ร้อยหกสิบบวกนะครับ ตัวเสี่ยอู๊ดสูงมากนะครับ <laughs> ควายดูตัวเล็กไปนะเสี่ยอู๊ดสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบนะครับร้อยแปดสิบกว่าครับ
เสี่ยอู๊ดสูงร้อยแปดสิบกว่าครับ เนี่ยครับ แต่เจ้าพลายแก้วนี่เรียกว่าพันธุกรรมควายอุทัย แน่นๆเลย จุดเด่น หน้าตาวงเขาเขา
ครับแล้วก็หก ตัว
เนี่ยครับ หน้าตาวงเขาเขาทรงอุทัยโบราณเลย
ครับ
เสี่ยอู๊ดกดหน้าเขาลงนิดนึงนะครับ
นี่ครับ
ให้พี่น้องได้ชมวงเขา นี่ครับโอ้โห
ฐานเขาเริ่ม
มันคือมามาก กระดานกว้าง
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เขากลมเหมือนทุกวันนี้
ครับ
ซึ่งเป็นเขาเนี่ยครับ อืม อ๋อกินหญ้าเลยนะครับยามเย็นนะครับให้เขาเล็มหญ้านะครับ โครงสร้าง ใหญ่ไม่แพ้กันครับพี่น้องแต่ด้วยความลึกของเขาเนาะ อายุด้วยนะครับสิบปีนะครับ ความลึกของลำตัวเขานะครับ ถือว่าเป็นควายที่ลึก ให้เนื้อดีนะครับ แล้วผลงานเขาเป็นไงบ้างครับเสี่ยอู๊ดครับ
ก็ ที่ผมเห็นมาก็ถ้าตัวผู้ก็น่าจะอยู่กับ เสปักนะครับที่กาฬสินธุ์
อ่าอยู่กับเสี่ยปั๊กกาฬสินธุ์
ครับไผ่งามครับนั่นผมว่าน่าจะใหญ่กับพ่อแล้วแล้วตอนนี้ดูทรงครับ
เจ้าไพงาม ครับโครงสร้างใหญ่มาก
ครับใหญ่ใหญ่มากครับตัวนั้น
แล้วเด็กๆในฟาร์มเรามีผสมไว้หลายชุดไหมครับ
ไม่ได้ผสมไว้เลยครับช่วงนี้ผสมไปแล้วก็ปล่อยออกไปหมดแล้วครับชุดหลังก็เลยไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ผสมครับ
อ๋อ ก่อนหน้านี้คือผสม
ครับ
ผสมไว้ทุกแม่เลย
ทุกแม่ครับ ปล่อยไปหมดแล้วครับ
เดี๋ยวมีคนมาขอแบ่งไป
ครับ
ก็หลังๆก็ มีเงินแท้ด้วย
ครับมีเงินแท้ก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นลูกของเงินแท้
ครับ ครับ เจ้าเงินแท้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มที่นี่แล้วก็ตอนนี้แบ่งไป
ตอนนี้ ไปคอกแม่ครับ
ครับอยู่ในฟาร์ม ของคุณแม่นะครับ
ครับปอวันชัยฟาร์มครับ
อยู่ปอวันชัยนะครับซึ่งเป็นฟาร์ม อ่าเครือเดียวกันนะครับ เปลี่ยนกันคุมฝูงเนาะ
ครับ ตัวผู้สองตัวก็เลยแบ่งไปนู่นตัวหนึ่ง
ครับชุดลูกชุดนี้ก็เลยจะเป็นลูก เงินแท้ซะเยอะนะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ระดับ ตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ พลายแก้วนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ก็เดินเล็มหญ้านะอายุสิบปีแล้ว
ครับ
สุขภาพเขาเป็นไงบ้างครับสิบปีแล้ว
โอเคครับไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นไรเลยครับไม่
แข็งแรงดี
แข็งแรงดีครับ
ขึ้นตัวเมียได้ปกติเลย
ครับ
แล้วได้เปิดผสมไหมครับ
เปิดผสมครับ
เปิดผสมด้วย
ครับ
ผสมจริงนี่เสี่ยอู๊ดคิดยังไงครับ
ห้าพันครับสามรับประกันสามครั้งครับ
ห้าพัน บาทนะครับผสมจริงเข็นตัวเมียมาที่ฟาร์มได้
ครับ
นะครับ ห้าพัน บาท ประกันให้สามครั้งนะครับ เราได้รีดน้ำเชื้อไว้เยอะไหมครับ
มีมีมีเยอะครับ
มีแบ่งด้วย
ครับมีน้ำเชื้อแบ่งด้วยครับ
ราคาชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละห้าพันครับโดสละห้าร้อย
ชุดละห้าพันโดสละห้าร้อยนะครับ
ตอนนี้ก็มีกระจายไปอยู่ที่ว่าที่เสเก๋ครับ
กับเสี่ยเก๋ชัยนาท
มี ครับ ครับ
นะครับน้ำเชื้อนะครับติดต่อเสี่ยเก๋ได้นะครับหรือว่าเข้ามาเที่ยวที่อุทัยก็
ครับ มาที่ฟาร์มทางที่ฟาร์มมีครับ
ติดต่อหาเสี่ยอู๊ดได้ ครับผมเผื่อพี่น้องสนใจเสี่ยอู๊ดฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดแปดสี่สองศูนย์ศูนย์แปดสองสี่ครับ
ครับผม
พูดครับ
ครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เข้ามาเยี่ยมชม
ครับ
มาชมตัวจริงได้ทุกวัน
ครับ
ฟาร์มเปิดให้ชมทุกวันนะครับมี น้องๆที่ดูแลควายอยู่ทุกทุกวันในช่วงกลางวันเข้ามาได้เลย
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้พาชมพ่อพันธุ์นะครับเรียกว่า ควายเผือกรุ่น ตำนานอีกตัวหนึ่งของพ่อพ่อพันธุ์ควายเผือกเมืองไทยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพาชมแม่พันธุ์สวยๆตอนนี้กำลังเดินเล็มหญ้ากันอยู่นะครับ โอ้โหเสียงกินหญ้า ครับผมนี่ก็จะเป็น ฝูงของแม่พันธุ์ในฟาร์มนะครับ ชุดนี้ประมาณกี่ตัวครับเสี่ยอู๊ดครับ
ประมาณสิบกว่าแม่ครับ
สิบกว่าแม่เนาะ
ครับสิบกว่าแม่
โอ้โหแม่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง
ครับ
วันนี้ปล่อยช่วงเย็นนะครับ
ครับ
เวลาประมาณห้าโมงนะครับ
ครับ
ปล่อยอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันครับเช้าก็จะออกไปข้างนอกครับไปเดินเล็มข้างนอก
แปลง ครับ เนี่ยครับ ชุดนี้เก็บ ประมาณกี่ปีแล้วครับชุดนี้ที่เลี้ยงอยู่
ผมเลี้ยงตั้งแต่ปีน่าจะหกศูนย์นะครับ
หกศูนย์ก็ประมาณห้าหกปีแล้ว
ครับห้าหกปีแล้วครับ
ห้าหกปีได้ลูกทุกชุดเนาะ
ครับ
ลูกชุดนี้ส่วนมากจะเป็น
ลูกเงินแท้ครับ
ลูกเงินแท้นะครับเดี๋ยวพาไปเดินไปดูเด็กๆบ้าง นี่ครับแม่พันธุ์ ส่วนมากได้มาจากที่ไหนครับแม่พันธุ์ชุดแรกๆที่มาเลี้ยง
ก็ นี่ตัวแรกเลยครับ
ตัวนี้เลย
พี่แคท
จากเสี่ยแคท
ครับแบ่งมาให้ครับ
ผู้ใหญ่แคท เขาเป็นสายไหนครับ
มัน ปู่เบิ้มครับ
อันนี้ลูกปูเบิ้มเลย
กับแม่ซับใหญ่
อืม
ครับ โอ้ยกระเด็นแล้ว
กระเด็น <laughs> สวัสดีโคนนะครับ
กระเด็นเลย
เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ
ตับทิม
มีเผือกด้วยนะครับ
ครับเผือกนี่ เป็น นี่ก็พี่แคทเหมือนกันครับแบ่งมาให้ครับ
ตัวแม่เขา
ครับตัวแม่เขาเป็นลูกของ น้ำเพชรครับน้ำเพชรที่อยู่กับ
นับ
พี่วิทย์นะครับ ควายนาคาเฟ่ครับ
อืม ครับผม
ที่ว่าเมื่อก่อนอยู่กับพี่แคทพี่แคท ขายพี่โอไป
ครับ ส่วนตัวลูกเขาเป็นลูกใครครับ
นี่เป็น ลูกเจ้าไอ้สิงโตครับ
ลูกสิงโต
ครับ
สิงโตตัว ตัวนี้นะตัวตัวเล็กเป็นลูกสิงโต
อ๋อไม่ใช่ตัวตัวตัวแม่เขาเป็นลูกสิงโตแต่ ตัวเล็กนี่ เป็นลูกเงินแท้ครับ
อ๋อนี่นี่ลูกเงินแท้
ครับ
ผสมจริงอยู่ก่อนที่จะย้ายไปนู่นเนาะ
ครับ ครับ
โอ้โหนี่แม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนู้นก็อ่างเขาวงเขาสวย
ครับนูน เสียบินแบ่งมาให้ครับ
อ๋อตัวไกลนู่นนะครับตัวดำฝั่งขวาตัวนี้ได้มาจากบินบลบือ
นะครับ ครับ
อย่างตัวเล็กตัวนี้เป็น
ลูกเงินแท้ครับ
ลูกเงินแท้ อืมเงินแท้นี่ก็คือลูกเงินอุทัยเนาะ
ครับนี่นี่นะแม่เขาเนี่ย
นี่แม่เขา อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวผู้เนาะ อย่างรุ่นๆอย่างเงี้ยเสี่ยอู๊ดได้เปิดแบ่งไหม
เปิดแบ่งครับ
เปิดแบ่งนะครับ
ครับ
ราคาเป็นไงบ้าง เข้ามาชม
ก็เข้ามาชมมาคุยกันได้ครับราคาไม่ไม่นั่นครับ
ครับ
ราคาเกษตรกรพี่น้องกันแบ่งปันกัน
ราคาแบ่งปัน ตัวผู้นะครับเผื่ออยากได้ไปคุมฝูงนะครับนี่คือแม่เขา
ครับ ครับแม่เขาครับ
นี่คือแม่เขาแม่เขาสายไหนนะครับพอจำ
สาย คือไม่แน่ใจว่าเป็นหลานแม่ปุ๋ยที่อยู่กับบินหรือเปล่าครับอยู่กับเซบินนะครับ
ครับแต่ สูงยาวนะครับตัวนี้สูงยาว
ครับ
แม่ใหญ่ๆแม่เก่าๆทั้งนั้นเลยครับชุดนี้ได้มาจากบินบลบือได้มาจากผู้ใหญ่แคทนะครับยุคแรกๆที่เริ่มรวมกลุ่มกัน
ครับ ครับ แล้ว
พัฒนาควายนะครับ
แล้วก็ นี่เป็นลูกของเอ้ยเป็นแม่ของขุมทองแล้วก็กระต่ายทอง
ตัวไหนฮะ
เนี่ยครับแม่ซับครับ
ตัวที่ยืนอยู่ในปากนี่นะ
ครับผมเป็นยายของสายฟ้าครับ
อืม อืม
ขุมทองที่อยู่กับเสี่ยกบทับทันนะครับแล้วก็ใต้ทองที่อยู่กับพี่กมล
ครับ ครับ สายฟ้าที่อยู่กับมอเมน
ครับ
นะครับนี่ครับ สายควายยักษ์เลยตัวนี้
ตอนนี้ผสมบิ๊กอุทัยไว้ครับ
โอ้โห ได้ลุ้นกันเลยนะครับ สายนี้ โอ้เด็กๆตอนนี้เยอะนะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูเด็กๆ ส่วนมากก็จะเป็นลูกเงินแท้หมดเลย
ครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับนี่แม่ของที่ว่าเล่าให้ฟังแม่ของหยกอำนาจครับ
อ๋อนี่คือแม่ของเจ้าหยกอำนาจ
ครับ
ตัวนี้แบ่งมาจากที่ไหนครับตอนแรก
บินเหมือนกันครับเซบินครับ
เสี่ยบินแบ่งมาให้
ครับ
หยกอำนาจที่อยู่กับ ปาเต็กนะครับ
ตอนนี้อยู่กับพี่ต่อเลยครับ
ย้ายมาอยู่กับเสี่ยต่อเขาใหญ่แล้ว โหแม่เขาอ่างใหญ่เนาะ
ครับ นั่นลูกลูกเขากำลังเดินออกมา
ตัวไหนฮะ
ตัวริมสุดนะครับ
เดินสามตัวนู่นใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวน้องเขาจะจูงมาให้ดู ครับนี่เด็กๆอากาศกำลังดีนะครับเหมือนฝนจะตก
ครับ
<laughs> ลมแรงนะครับ เนี่ยเด็กๆกำลังน่ารักเลยชุดนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สามสี่เดือนครับ
ประมาณสามสี่เดือน ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูก เงินแท้เหมือนกันนะครับ แล้วแม่นี้นะครับ
แม่นี้ก็ได้จาก เซบินมาเหมือนกันครับ
เจบินยุคแรกๆเลย
ยุคแรกๆครับ
โครงสร้างนะครับวงเขาจะคล้ายๆกันเลยนะครับชุดนี้ เขาเปิดสวยนะครับ
แม่นี้ไม่รู้ว่าเป็นสาวเอ้สายดาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม เนี่ยครับลูกๆเขา ถ้า ชอบก็เข้ามาชมได้เนาะเด็กๆในฟาร์มมีเยอะนะครับมีหลายตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียเซตนี้จะเป็นตัวเมียหมดเลย
ครับ
สามสี่ตัวนะครับ รุ่นๆนะครับกำลังโต
จะมีลูกแก้วฟ้าตัวอยู่ตัวหนึ่งตัวนู้น
อืม ลูกแก้วฟ้าตัว
เอ้ยไม่ใช่แก้วฟ้าไอ้ เกาเจริญครับ
ก้าวเจริญ
ครับโน่นครับ
ตัวเมียเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปชมตัวแม่เขาตัวไหนฮะ
ตัวแม่ตัวแม่
นี่ครับเดินนี่ตัวสาวนี่เนาะ นี่ลูกก้าวเจริญ นี่ไม่ได้เตรียมควายไปเลยครับเดินชมกันเลย นะครับนี่เขาจะเล่น เล่นโคลน
นู่นแม่แม่ตัวนู้นแม่แม่เป็นลูกแก้วเอ้พายแก้วครับ
อืมแม่เป็นลูกพายแก้ว
ครับ
ลูกก้าวเจริญนะครับถ้าชอบก็เข้ามาชมกันได้นะครับลูกก้าวเจริญ เดี๋ยวเราเดินไปนู่นนะมีสาวๆมาให้พี่น้องได้ชมกันของสวยเลยครับชุดนั้น
ครับ
ชุดนั้นคือเลี้ยงมีโอกาสได้ไปสนามด้วยเนาะ
ครับ นิลินก็ผ่านมาหลายสนามนะครับ
ครับ ครับอากาศกำลังดีนะครับช่วง ห้าโมงจะหกโมงนะครับ ครึ้มๆนะครับ ลมเย็นสบายนะครับก็จะมีแม่พันธุ์ด้วยชุดหนึ่ง ที่อยู่ในฟาร์มนะครับบนโรงเรือนนะครับ
ครับนั่นเพิ่งคลอด
ชุดนั้น เป็นไงครับ
เพิ่งคลอด
เพิ่งคลอดด้วย
แล้วก็เพิ่งเพิ่งผสมมาผมก็เลยยังไม่ได้ปล่อยออก
ครับยังไม่ได้รวมนะครับแม่ใหญ่ๆเยอะนะครับที่นี่ แล้วมีแม่พันธุ์แบ่งบ้างไหมครับเสี่ยอุด
มีครับ เนี่ยครับชุดนี้ก็มีแบ่งนะครับ
ชุดนี้นะ
ครับ
ชุดนี้ แบ่งลูกด้วย
ลูกด้วย
หรือว่าอยากจะแม่ลูกก็ได้
ครับแม่ลูกก็ได้
เข้ามาดูเข้ามาชมกัน นะครับมีหลายตัวนะครับมีหลายแม่นะครับ
ครับ
ชุดนี้จะเป็นสาวๆเนาะ
ครับ
ตัวนี้เราจะปานีตนิดนึงนะครับ
สาวๆครับ
จับอาบน้ำ มีโอกาสได้ไป สนามมาบ้างแล้ว
ครับเพิ่งไป ตัวดำสองตัวนี่เพิ่งไปงานพิษโลกมา
ครับ
ไปเดินเล่น
ครับผมอย่างตัวสุดท้ายที่เดินนะครับตัวนี้เป็นลูกใครครับ
ลูกโชคกระบี่ครับ
ตัวนี้คือลูกโชคกระบี่โอ้โหยาวมาก
ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุประมาณ ยี่ ยี่สิบเดือนน่าจะได้ครับ
อืม แล้วตัวข้างหน้าล่ะครับ
นั่นสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน
ครับ
ลูกใครครับตัวนี้
ลูกโชคเหมือนกันครับโชคกระบี่
ลูกโชคกระบี่ทั้งคู่เลย
คือศักดิ์ก็เป็นน้องเป็นน้องสาวของยก อำนาจนะครับ
อ๋อตัวนี้คือลูกแม่
ครับ
ที่เราไปดูเมื่อกี้
ครับผม
ตัวนี้เป็นน้องของหยกอำนาจ
ครับ
โอ้โหโตทันพี่แล้วเนาะ
ครับ
ใหญ่มากเลยตัวนี้ กำลังเป็นสาวน้อยนะครับ กี่เดือนนะครับตัวนี้
สิบสี่สิบห้าเดือนครับ
สิบสี่สิบห้าเดือน ลูกพ่อไหนนะฮะ
ลูกโชคกระบี่เหมือนกันครับ
โชคกระบี่โอ้โห ไปเที่ยวพิโลกมานะครับ
ครับ
ส่วนตัวเผือกล่ะครับ
ตัวเผือก ยี่สิบสี่ยี่ยี่สองขวบหน่อยหน่อยครับสองขวบกว่า
ประมาณสองปี
ครับสองปีกว่า
เป็นลูกใครครับตัวเผือก
ลูกแก้วขวัญครับ
ลูกแก้วขวัญนะครับ
กับแม่ปุยฝ้ายครับ ของนิลนีฟาร์มของเซต่อ
อืม อ๋อ อ๋อลูกแม่ปุยฝ้ายแม่ใหญ่เลย
ครับ ครับผม
โอ้โหตัวนั้นยักษ์เลยนะครับ
ครับ
ตัวนั้นน่าจะเป็นลูกเงินอุทัยไหมครับ
ใช่ครับ
แม่เขาเป็นลูกเงินอุทัย นะครับตัวนี้เป็นลูกแก้วขวัญนะครับ อืมเนี่ยครับ ก็ไปรับมอบกันที่นิลนีฟาร์มมาในช่วงปีที่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับปีที่แล้ว
ครับชื่ออะไรครับน้อง
ชื่อนิลินครับ
นิลินนะครับ ตัวนี้ก็พอได้เลี้ยงไป
ครับพอพอไปเดิน
งานประกวดให้ได้พูดคุยกับพี่น้องชาวควายเรา
ครับ
นะครับ นี่ตัวสาวตัวสาวนี่ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้ชื่อน้ำฟ้าครับ
น้ำฟ้านะครับลูกโชคกระบี่นะครับ
ครับผม
สวยงามนะครับตัวนี้ พี่น้องสนใจนี่เสี่ยอู๊ดแบ่งไหมครับชุดนี้
แบ่งแบ่งครับ
ถ้าชอบ
ถ้าชอบถ้าสนใจราคาต้อง คุยกัน
เข้ามาคุยกันหรือว่าโทรมาคุยกันได้
ครับ ครับ
นะครับลูกโชคกระบี่มีสองตัวนะครับแล้วก็ลูก แก้วขวัญหนึ่งตัวลูกแก้วขวัญนี่แม่เขาปุยฝ้ายที่นิลนีฟาร์มสูงประมาณ
ครับ
โอ้ร้อยห้าสิบห้าได้มั้ง
ได้ได้ครับ
แต่ว่าลึกมากนะครับ
ลึกตัวนั้นอ่างใหญ่
ทรงเขาจะคล้ายๆพายแก้วเลยแม่เขา
ครับ
เนี่ยครับสาวๆสวยๆนะครับอยู่ในฟาร์มของเสี่ยอู๊ดนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์สวยๆเลยนะครับ
ครับ
ของเสี่ยอู๊ดนะครับ แม่นี้ชื่ออะไรครับเสี่ยอู๊ดครับ
ดวงมณีดวงมณีครับ
ดวงมณี
ครับเป็นลูกของบิ๊กอุทัย
โอ้
กับแม่หมวยที่อยู่กับพี่เอครับพี่เอก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ครับ
อ๋อนี่ลูกแม่หมวย
ครับลูกแม่หมวย
แม่เขาใหญ่มากนะครับสวยมากนะครับแม่หมวยนะครับนี่คือลูกบิ๊กอุทัย
ครับ ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุประมาณห้าปีได้ครับสี่ห้าปีครับ
ประมาณสี่ห้าปี อันนี้คือลูกเขาเหรอฮะ
ครับลูกของฟ้าประธานครับลูกฟ้าประธานตัวนี้
อ๋อนี่คือลูกฟ้าประทาน
ครับตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับได้กี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนครับ
ประมาณสามเดือนแล้ว
ครับผม
โอ้โหเนื้อตัวดีมากเลยนะครับ นี่ครับโหลูกฟ้าประทาน ตัวนี้ผสมจริงหรือผสมเทียมครับ
ผสมจริงครับ
ผสมจริงกับฟาร์มเซบินเลยนะครับ อายุประมาณสามเดือนนะครับ โอ้โหสายนี้ เขาให้ลูกสวยนะครับแม่หมวยนี่ให้ลูกสวยมาก เขาได้กี่ลูกครับมาอยู่กับเสี่ยอู๊ด
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเลย
ครับ นี่มันได้ประมาณสี่สี่ปี
ครับ
สี่ปี
อืมอายุประมาณสี่ปี
ครับ
ครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับเสี่ยอู๊ดตัวนี้
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบกว่านะครับ
ตอนนั้นผมวัดมันห้าสิบสองหรือห้าสิบสามอะไรเนี่ยครับ
ครับเมื่อตอนสาวๆนี้ได้ไปประกวดไหมตัวนี้
ได้ได้ไปครับ ก็ไม่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะ ไม่ ได้เดินไม่กี่สนามครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้เดิน
ด้วยโครงสร้างเขาใหญ่ด้วย
ครับ
นะครับโครงสร้างใหญ่นะครับ แข้งขานี่โอ้โหสุดยอดแม่พันธุ์เลยครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง สวยๆนะครับอยู่ในฟาร์มนะครับ มีหลายตัวนะครับในฟาร์มเสี่ยอู๊ดของดีทั้งนั้นเลยนะครับแบ่งปันมาจากพี่น้องเรายุคแรกๆนี่
ครับนี่ก็แบ่งบินเหมือนกันครับ
ครับอ๋อบินแบ่งมาจากพี่เอ
ครับ
ครับ เสี่ยบินแบ่งมาจากเสี่ยเอ
ตอนนั้นซื้อมาประมาณขวบกว่าหรือสองขวบเนี่ยนะ
ครับอืม นี่ครับซื้อมาจากเสี่ยบินนะครับแล้วก็ส่งกลับไปผสมฟ้าประทาน
ครับ
นะครับได้ลูกชายตัวแรกนะครับ ถือว่าแข้งขามาเลยนะครับเนื้อตัวดีนะครับลูกเขา เขาเป็นลูกบิ๊กอุทัยเนาะ
ครับลูกบิ๊กอุทัยเลยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยนะครับเนื้อตัวโครงสร้างนะครับ
ครับ
ดูแข้งขาแม่พันธุ์นะครับพี่น้องไม่เล็กเลยนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับส่งไปถึงชั้นลูกเขานะครับ มาเต็มเลยครับ ครับแล้วอีกตัวหนึ่ง ชื่ออะไรครับตัวนี้
ชื่อหยกมณีครับ
หยกมณี
ครับ
นะครับ เขาเป็นลูกใครครับตัวนี้
ลูกใบหยกครับ
โอ้เป็นลูกใบหยกนะครับ
ก็คือตัวนี้เป็นพ่อแม่เดียวกันกับหยกอำนาจเหมือนกันครับ
อืมพ่อแม่เดียวกันเลย
ครับแม่เขาตัวนู้นครับนี่ก็เหมือนพี่พี่สาวของน้ำฟ้าที่ตัวลูกโชคกระบี่ตะกี้นะครับ
ครับผม
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุสามปีครับ
อายุสามปี
ครับ
โอ้สูงนะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับเสี่ยอู๊ด
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบวกแล้วนะครับสามปีผสมไปยังครับตัวนี้
ผสมฟ้าประทานไว้มั้งเหมือนกันครับ
ส่งไปผสมเหมือนกัน
ครับส่งมาผสม
ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณสามเดือนนะครับ
ท้องสามเดือน
ครับผม
นะครับ สายใบหยกนะครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่นะครับยาวนะครับลำตัวยาวนะครับสายนี้ เป็นน้องพ่อแม่เดียวกันเลยกับหยกอำนาจนะครับ
ครับ ครับ
หยกอำนาจตัวนี้ก็อยู่กับพี่ต่อเนาะ
พี่ต่อครับ
อยู่ที่นิลนีฟาร์มเขาใหญ่นะครับ
เนรนีฟาร์มครับ
ตัวนี้คือ น้องสาวเขา สวยมากครับหน้าเขาสวย หน้าคมมากนะครับ
ครับ
บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้
ครับ
แดดไม่ร้อนนะครับอากาศดีนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับตอนนี้ไม่ตกแล้ว
ไม่ตกเลย
ฝนมานะครับมืดมาเมื่อกี้นะครับเมื่อวานฝนตก
ตกครับตกหนักเลยครับเมื่อวานนี้
เมื่อวานตกหนักเลยนะครับวันนี้ถือว่าโอกาสดีนะครับได้เข้ามาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกัน
โอกาสดีครับ ฟ้าฝนเป็นใจ
นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจมากนะครับมืดมาแล้วไม่ตกนะครับ ครับผมวันนี้ก็ เสี่ยอู๊ดนะครับพาชมควายในฟาร์มนะครับบรรยากาศดีมากครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เสี่ยอู๊ดฝากฟาร์มเราหน่อยครับ
คือผมอู๊ดอเจริญฟาร์มถ้าใคร สนใจที่ว่าจะ ทับจริงกับ พายแก้ว แล้วก็ จะเข้ามาดูแม่พันธุ์หรือ ลูกควาย เข้ามาได้ตลอดเลยครับยินดีต้อนรับครับคือพิกัดก็คือ อยู่ที่อำเภอหนองขยาง อยู่หลังวัดหนองกาหลงครับ ปักหมุดว่าพอมาถึงหนองขยางปุ๊บหรืออำเภอเมืองอุทัยอ่ะปักหมุดวัดหนองกาหลงก็จะถึงฟาร์มผมเลยครับหรือไม่งั้นถ้าเกิดยังไงก็โทรติดต่อ เข้ามาผมได้ครับเบอร์ผมศูนย์ แปด แปด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สี่อู๊ดครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณเสี่ยอู๊ดมากๆครับ
ครับครับสวัสดีครับ